นี่วันที่ 11 ตุลาคม 2567 เนี่ยเก็บฝรั่งที่บ้านแม่ ฝรั่งกิมจู นี่ยัง นี่ลูกเบลอเลย นี่มะละกอ มะละกอนะ นี่มะละกอนี่ กอฮอลแลนด์ ออกลูกนี่ลูกเบลอแล้วนี่ ใกล้กินได้แล้วลูกนี้ ได้แล้วลูกเบลอเลย
วันอาทิตย์มาเอา
ฮะ
วันอาทิตย์มาเอา
เอองั้นวันอาทิตย์ โอ้ย จะเน่าซะก่อน
ฮะ
ไหนเอาถุงออกดิเอาตูดขึ้นมาดูดิ มันยังเขียวแล้วแต่ลูกแต่มันแก่แล้ว
มันแข็งแล้วสิ
ฮะ
มันแข็งอะ
เอาเก็บไปก่อนงั้นวันอาทิตย์มาวันอาทิตย์ค่อยเก็บ
เออมันแข็งเคี้ยวไม่ออกอ่ะ แล้วจะไปปั่นน้ำอ่ะ
ฝรั่งกิมจู เนี่ยฝรั่ง นี่โกไผ่เห็นยัง นี่โกไผ่ นี่หูปี นี่หูปีก็มี กล้วยก็มี นี่กล้วย เห็นยัง เฮ้ย เอา ไอ้โห นี่กล้วยน้ำว้ายังไม่แก่ สวนที่บ้านแม่นะ อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี วันที่ 11 ตุลาคม 2567 มาฟังสวดพี่อ้วน ออกมาเก็บฝรั่งนี่ นี่ต้นมันนี่ นี่ดูลูกมันนี่ ลูกเนี้ย3 ขีด 4 ขีดอ่ะเกือบครึ่งโลลูกเนี้ย เขาบอกยังไม่เก็บ มาอีกที มาอีกทีหนึ่ง หนูเจาะ บอกมาอีกทีหนูเจาะ เนี่ยขาวแล้ว อาทิตย์ก็ได้ โอ๊ยร้อน เนี่ยต้นนี้ เพชรน้ำหนึ่งนะ เนี่ยซื้อมา300นะต้นเนี้ย ได้กินเป็น10ลูกแล้ว นี่ดูต้นมันนี่ สูงจะ2 เมตรแล้ว ต้นเนี้ย นี่กำลังเลี้ยงให้ต้นมันใหญ่ก่อน ยังไม่ได้ไว้ลูกมัน ลูกมันเด็ดทิ้งอยู่ เขาบอกใบพวกนี้ให้เล็กลงว่าง ต้นมันได้โล่งๆไม่ใช่เลี้ยงใบซะเยอะแยะว่าเอาใบมันออกว่าง เนี่ยกิ่งพวกนี้ วันนั้นสวนธนพรก็ทำให้ดูเขาบอกเอาใบมันออกซะบ้าง ได้โล่งๆ นี่มันสำปะหลังนี่ นี่ดูมันสำปะหลังนี่นี่เอาไปเพาะพันธุ์ได้แล้ว ต้นเบลอนี่เอามาจากบ้านนัน ปลูกเมื่อวันที่9 ธันวาคม จำแม่นเลย เนี่ยปีหนึ่งก็ขุดหัวกินได้แล้วมันสำปะหลัง นี่ต้นชะอมนี่ เลย นี่ชะอม ตัดไว้นี่ เฮ้ย อย่างงี้ ไม่ยอมมาเว้ย มองไม่เห็นมัน มองไม่เห็นมัน เอา ตั้งกล้องไม่ดี นี่ต้นชะอม ตัดไว้วันนี้วันที่ 11 ตุลาคม 2567ตัดชะอมไว้แล้วนะ นี่